ถึงอำเภออุ้มผางจังหวัดตากวันที่ยี่สิบเก้า
เกิดวันอะไรก็ดอกละยี่สิบ
สิบสี่สำนักสงฆ์เป็น
นั่นแหละใส่ไปแล้วก็จุ่มเลย
สำนักสงฆ์ที่กันดารทอดกฐิน
มาทางนี้เลยครับ
ไม่ ห่างไกลความเจริญแล้วเป็นกฐินตกค้างจาก
ใครจะทอดกฐินสามัคคีกับวัดกลางบางพระเนี่ยทอดไปเมื่อวานแล้วแต่
อิติสุขโต สัพมิทิตาสัพพุทโธนะโมพุทธายะ
จะไปทอดที่จังหวัดตาก
โชคดีมีสุขเฮงตลอดปี
นะครับสิบสี่สำนักสงฆ์ นี่กล้วยยี่สิบขนมปังยี่สิบชอบใจอะไรก็
โชคดีตลอดไปเงินทองไหลมานะ
ท่านทั้งหลาย
เอาเลย
ทาลีติ
ตั้งใจกรวดน้ำนะโม
อันนี้ลาแล้วไป
ส
อุทิศส่วนกุศ
ฉัน
า
ลนะ
ได้นะ
ธุด้วย
จ๊ะ
เอาไปใส่บาตรเย็นนะ
โอ้จบอธิษฐาน
ยะ
อร่อย
ตั้งใจจะ
ถาวาริวหา
ทำบุญตาม
ไปลงใส่
ปูราปาริปุเรนติสา
ศรัทธาไม่ได้กะไม่ได้
หลายอย่าง
ครัง
เกณฑ์
ข้าว
เอวะ
ครับ
เที่ยง
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เออเอาเมื่อกี้น้องสาวทำบุญหนึ่งร้อยบาท
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปเมวะ
พี่ผู้ชายทำบุญอีกหนึ่งร้อยบ
ภาพไปเจอ
สมิชฌตุสัพเพ
าท
สวยๆเลย
ปูเรนตุ
สาธุด้วยกับพี่นะ
ไปลงนะเมตตา
สังกปาจันโท
เออ
เข้าไปโน่น
ปัณณรโสยะถา
โอ้ย
ไป
มณิ
ขอบพระคุณครับ
เจอกันนะ
โชติรโสยะถ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนี่
อย่าไป
า
คู่แฝดครับเนี่ย
เดินตามเป็นชั่วโมงเนี่ย
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพ
นี่ก็เป็น
เนาะ
โรโค
ชั่วโมง
โอ้ยไล่ๆกันเลย
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก
เออพี่มาจากไหนครับจังหวัดอะไร
ภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
โอ้ยนครชัยศรีนี่เองใจบุญอะไรอย่างนี้เนาะ ขอให้ทุกคนบารมีหลวงพ่อสมหวังประทานพรให้ทุกคนมีอายุอยู่คนละร้อยแปดปีจ้ะ
พระลังสิอายุจวันโนสุโภคังวุฒิชยสวะสตวัตตา
เอาไหมเอ่ย ใจบุญอย่างนี้ขอให้อยู่ให้นานแสนนาน
ยายุชจีวสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
เออจะได้สร้างบุญทานการกุศลให้นานแสนนานครับ อยู่คนละร้อยแปดปีหยิบมาเลยจ้ะพี่สาวจ้ะโอ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติ
้ยชื่นใจ เป็นสำนักสงฆ์ที่กันดารที่สุด
ภ
ห่างไกลความเจริญเป็นกฐินตกค้าง
วันตุเต สา ธุ
สิบสี่วัดเออสิบสี่สำนักสงฆ์ใกล้จะเป็นวัดแล้วจ้ะ
โชคดีมีสุขโชคดีมีชัยโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยเงินก็ให้เงินปลอดภัยเงินทองไหลมาหน้าตาดีเป๊ะ
ใกล้จะเป็นวัดแล้วนี่หมู่บ้านหม่องกัว เป็นหมู่บ้านใหญ่
สาธุ
นี่เป็นหมู่บ้านใหญ่
เข้ามาเลยครับ
โชคดี
ที่อำเภอ
ดอกไม้ธูป
สว่าง
อุ้มผาง
เทียน
สบาย
จังหวัด
ทอง
หัวใจ
ตาก
มาทางนี้เลย
ทุกท่านนะจ๊ะ
หลวงพ่อเคยเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
ครับ
อนุโมทนาสาธุ
ตกค้างทุกปีอิติสุขโตสมิทธิตาสัพพุทโธนะโมพุทธายะ
เทน้ำกระถางต้นไม้ด้านหลังผู้โยมเลยจ้า
พี่สาวใจบุญหลวงพ่อสมหวังประทานพรให้อยู่สักร้อยแปดปีนะพี่สาวนะ
อาเชิญจ้าผู้โยมทำบุญเปลี่ยนชุดสังฆทานไปเปลี่ยน
จะได้สร้างบุญให้นานจ้ะ
นี้เลยจ้ะ
ชุดทานใส่ตู้ตามศรัทธา
ใจบุญอย่างนี้มีอะไรโคส่งให้หมด
ไปหยิบชุดสังฆทานหยิบที่กรวดน้ำเข้ามานะจ๊ะ
ยกเว้นกระตังโคส่งกันแล้วกัน สาธุด้วยเออชื่นใจชื่นใจจากพี่
ชุดสังฆทานบนโต๊ะใครต้องการ
ขอ
สาว
สิ่ง
เชิญ
ใหญ่
ใดใคร
เลยที่
ของผมเนาะ
ต้องการอะไรก็เลือก
ถวายหลวงพ่อ
เออใจบุญ
หยิบเข้ามา
มา
ครับ
ได้ตรง
เลย
ใจบุญใจศรัทธา
นั้นเลย เราไม่ได้กราบไม่ได้เกณฑ์กันเราก็หยิบที่กรวดน้ำมา
มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสิบสี่สำนักสงฆ์
แจกตังได้ตรงนี้เอาสมหวังไปด้วยยี่สิบ
ขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านที่เปลี่ยนเครื่อง
อำเภออุ้มผางจังหวัด
นี่ไม่ต้อง
สังฆทานเข้ามา
ตากพี่
นั่ง
นะที่จัดไว้ให้
น้องเอ้ยน่าชื่นใจเหลือเกินจ้ะ
ขออนุโมทนาสาธุสำหรับ
ได้
เออรับสาย
เยี่ยมได้
ผู้โยมที่นำเครื่องสังฆทาน
มงคลที่ทางวัดมอบ
มาเลย
ต่างๆมาเอง
ให้ เออเป็นการแทนคำขอบคุณเนาะเป็นการแทน
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนะจ๊ะ
มาทางนี้เลยครับใครจะลงนะ
คำขอบคุณผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย
ก็ทางวัดกลางบางพระ
เชิญทางนี้
ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบารมีหลวงพ่อสมหวัง
หรือว่าท่านจะไป
ผู้ศักดิ์สิทธิ์
ทอดกฐินตกค้างในถิ่นทุรกันดารก็ได้
ได้ ศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ญาติโยมท่านทั้งหลายขอให้สมหวัง
มาเลย สิบสี่สำนักสงฆ์
ขอให้ที่ตั้งใจมาวัดกลางบางพระขอให้สมหวังเหมือนที่ทุกท่านได้ตั้งใจกันมาทุกท่าน
มาเลยครับ น้ำเย็นบริการโน่น ไม่ต้องถอดรองเท้าใส่มา
อาผู้ยอมพร้อมแล้วว่านะโมสามจบนะจ๊ะ
ทุกคนไม่ต้องถอดสแกนยี่สิบ เลือกเลือก เดี๋ยวเราไปลงน้ำกันนะ